สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมโกกุ้งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ถ้ำหนองไหลอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ บรรยากาศ บริเวณ หน้าที่พักสงฆ์นะครับ บรรยากาศดีมากครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ได้เตรียมของที่ท่านอาจารย์สั่งเอาไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นปากกาเขียนผ้ายันนะครับ แล้วก็จะมีไวตามิลมีนมกล่องแล้วก็น้ำดื่ม นำมาถวายท่านอาจารย์นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า สองถุงนะครับ กับ มะม่วงอีกสามถุง เพื่อที่จะเอามาให้ น้องๆลิงเสนที่อยู่บริเวณหน้าถ้ำแห่งนี้นะครับ
เอาแม่ลูกเอา
เยอะมากครับ
เออนี่ หมดแล้วเว้ย เอาตรงนี้